갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 천
ถ่ายรูปแบบไหน ที่ทำให้แฟนคลับต้องเรียกรถฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า อ่าโจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่
อันนี้ให้ใครคิดครับ หรือว่ารวมกัน
อันนี้อิสระครับอิสระเลยรวมกันเลยท่าเดียวอ่าท่าเดียว
รวมกันเนาะ มันท่าเดิมนะเนี่ย
เดิมนะเนี่ย เอางี้ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว กางขาออก ขยับมาอีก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 เอาขาเออ
มีมีขยับเตียงด้วยไหม ขยับโซฟา อ่านับนะครับวิดีโอพร้อมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ อ่าขยับแอดมินขยับ มาเลย เร็วเร็ว อ่าท่านี้เด็ดบอกเลยเลยท่านี้เด็ด ท่านี้เด็ดมากอ่า กล้องตามกล้องตาม หันหันมานี่ด้วยนิดนึงแอดมิน เบี่ยงเบี่ยงมานี่นิดนึงอ่าฝั่งนี้ก็อยากได้อยู่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หันมาตรงนี้ อ๋อตรงนั้นเหรอ อ่าจุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้าย น้องก็เหนื่อยเอาวางเลยวางเลย อ๋อ ตรงนี้เอาตรงนี้โอเคเอาตรงนี้ไกลๆหน่อยโอเค นะครับ มิติใหม่ของการถ่ายรูปนะครับที่คนจะต้องประทับใจแล้วก็เก็บไปลง TikTok นะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะ
ผมคิดท่าตอนนี้
อ่ะ
ครับ
ฟังโจทย์นะครับฟังโจทย์
ครับ
ข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าคุณไม่คิดว่าอันนี้เป็นโซฟา ผมขอให้คุณคิดว่า จะ คิดท่าถ่ายรูปตามใจของคุณครับอย่าคิดว่ามันเป็นโซฟาครับ ไม่ได้ให้คิดว่าเป็นเตียงนะ เอาทำไงทำไง อ่าอ่าลุ้นครับลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น งานที่แล้วเตียงหักครับ งานที่แล้วเตียงหักครับ งานนี้เหลือโซฟาไว้ด้วยนะครับ
นอนทับเลย ไม่ต้องเก่งต้อง
อยากพูดอะไรไหม
ไปไปไปเดี๋ยว ไปนอนทับเขาเลยเขาทนได้
<laughs>
เอาเลย ไปทับมาตรงหลังเขาเลยไปเนี่ย ไม่หัก
อ่านั่นแหละอ่า
โอ๊ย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 
ทนได้ ทนได้ อ่าพี่ให้ห้าวินาที
ขึ้นมา ขึ้นมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค
ไปไป
พอแล้วครับ
กลับจากคอนเสิร์ตนี้ลดหุ่นหน่อยนะ
พอถอดถอด
ไป
แอดมินมาเอาหน่อยครับ แอดมิน แกล้งเขาใช่ไหมครับ พอแล้ว พอแล้ว
โคตรนักอะ
เจ็บจริง
ไปมาดูหลังเขาที่เนี่ยเขาเป็นเขาเจ็บมากเลยอะ โอ๊ยไปไปเขาขยับไม่ได้แล้วเขาเจ็บมากเลย หายแล้ว
โอเคนะครับ
อีกท่าไหมล่ะ
สมควรแก่เวลานะครับ ผมให้น้องนุกแล้วก็น้องปายล่ำลาท่านผู้ชมนะครับ อ่า ฝากร้านเหล้าผมด้วยนะครับ โซฟานี้ใครได้นั่งนะครับ
ครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับนุกกับปายก็อยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆเลยนะครับผมที่ นะครับ ให้การต้อนรับต้อนรับอย่างดีมากนะครับอุบลราชธานี และก็ผลักดันนุกปายมาโดยตลอดนะครับผม ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหนึ่งจะมีแบบนี้จะมีคนมารักเยอะขนาดนี้นะครับผม ครับผม จับมือจับมือครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ม้วนสายไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับนุกกับปายก็เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ไม่มีคำไหนที่จะสรรหามาพูดนอกจากคำว่าเราสองคนจะจับมือกันอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ จะเป็นน้องๆ เป็นพี่ๆที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผมเนาะ
ครับผมวันนี้ไปก็ดีใจมากเลยที่ ได้มา
จินเก่าอ่า
ถิ่นเก่าแล้วกัน ที่อุบลราชธานีวันนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกคนที่
ครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 천.